คำตอบก็คือช่างมันเถอะ position sizing เนี่ยสำคัญกว่าไอ้เรื่องที่เราดูกันเยอะแยะเลย เคยคิดกันบ้างไหมเรื่องพวกนี้ ถ้าลงมาถึงตรงนี้คุณต้องซื้อ double สิ ถ้ามันลงจาก1 Bitcoin มาถึงตรงนี้แล้วมันขึ้น แล้วคุณซื้อใหม่2 Bitcoin เนี่ย คุณมีทางรวย แต่ถ้า 1 Bitcoin ตรงนี้ลงตรงนี้ซื้อใหม่ก็1ลงตรงนี้อีกก็1แล้วเมื่อไหร่จะรวยอ่ะ
ค่ะ
ส่วนที่ว่า 4-Year Cycle จะเป็นยังไง ช่างมันเถอะ เพราะสมมุติมันมีจริงนะฮะ ถ้าคุณซื้อตรงส่วนล่างของ cycle แล้วขึ้นนะ คุณซื้อกี่ Bitcoin ตรงนั้นสำคัญกว่า ให้เลิกคิดความมั่งคั่งของเราเนี่ยเป็นเงินบาทเป็นเงินดอลลาร์ ขอให้หน่วยเนี่ยของการเงินของเราเนี่ยเป็น sat ก็ได้ซาโตชิของ Bitcoin หรือเป็น Troy Ounce ของทองคำก็ได้ ข้อสำคัญเมื่อขึ้นเนี่ยซื้อเท่าไหร่ ขึ้นกับว่าตอนที่คุณขายตรงนี้เนี่ยคุณขายได้เท่าไหร่ แล้วเงินจำนวนที่ขายได้มาซื้อมันจะได้จำนวน
อืม
Bitcoin มากขึ้นตรงนี้
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
คุณลุงค่ะแล้วถามเผื่อคือถ้าเกิดลงมาแดงๆจริงๆนะคะแล้วก็โอเคทำตามสัญญาด้วยทำตามสัญญาณด้วยก็คือไม่ได้ซื้อนะคะก็คือขายมาตั้งแต่แดงแรกแล้วนะคะแต่ว่าคือตรง 25,000 เนี่ยมันเป็นตรงที่จะกลับเข้ามาซื้อได้ไหมคะหรือณวันนั้นก็ต้องดูสัญญาณอีกทีว่าสัญญาณซื้อเนี่ยมันมีอยู่ตรงไหน 25,000 ก็ไม่ใช่จุดซื้อถ้าลงมาได้
เปลี่ยน mindset ก่อน เราไม่คิด wealth ของความมั่งคั่งของเราเป็นดอลลาร์หรือเป็นบาท
ค่ะ
คิดเป็น Bitcoin นะฮะมันกี่ดอลลาร์กี่บาทช่างมัน
ค่ะ
คุณดูสิคุณขายตรงนี้ ใช่ไหมที่ประมาณแสนกว่าๆนะฮะขายไปที่มันแดงเนี่ยแสนกว่าๆสมมติขายไป1 Bitcoin แสนกว่าๆถ้ามันลงมาเหลือ 25,000 นะฮะคุณซื้อคืนคุณได้4 Bitcoin ต้องคิดเป็น Bitcoin ฮะคุณ4 Bitcoin เนี่ยเฮ้ยคุณเป็นมหาเศรษฐีนะทำเล่นไป4 Bitcoin เนี่ยพอมันขึ้นอีกทีนี่เกิดเรื่องเลยนะเกิดเรื่องเลยงั้นถ้าเราออกจากเงินดอลลาร์ได้เราคิดเป็น Bitcoin หรือคิดเป็น Troy Ounce หรือคิดเป็นทองคำเป็น silver อะไรมันคิดง่ายกว่า อันนี้ที่วิธีคิดก็คือว่าขายไปตรงนี้1 Bitcoin ตอนนี้ถ้าซื้อคืนได้2 Bitcoin แล้ว
ค่ะ
กำไรมหาศาลเลยเห็นไหมถ้าตอนนี้เราได้4 Bitcoin คิดเป็น Bitcoin นะครับเพราะฉะนั้นอย่างนี้เราก็ไม่เดือดร้อนเลยมันแดงอยู่แล้วก็ปล่อยมันไป
ค่ะคุณลุง
มันเขียวเมื่อไหร่นะเราก็เข้า เขียวตรงนี้เราก็ได้2เขียวตรงนี้เราก็ได้3เขียวตรงนี้เราก็ได้4ก็ขึ้นกับว่าโชคชะตาของเรา จะรวยธรรมดาหรือรวยมากหรือซุปเปอร์รวย แค่นั้นเอง นะฮะ
ค่ะ ส่วนฝั่งที่เป็น bearish มากเขาก็จะมองว่าพอลงแบบนี้เนี่ยก็จะยากแล้วนะคะที่มีโอกาสจะกลับขึ้นไปอีกนะคะคุณลุงคะคือบางคนก็ไปเชื่อว่า4-Year Cycle จะไม่มีแล้วนะคะฝั่ง bull ก็จะเป็น super cycle ไปเลยนะคะส่วนฝั่ง bear ก็บอกว่าลงมาครั้งนี้ก็ อาจจะลงไปอีกยาวนะคะโอกาสจะขึ้นอีกก็ยากแล้วในอนาคตนะคะคุณลุงคะคือถ้าตามสัญญาณเทคนิคเนี่ยพวก 4-Year Cycle super cycle เนี่ยมันมีอยู่ในชาร์ตจริงๆไหมคะ
คำตอบก็คือช่างมันเถอะ นะเอางี้ คุณขายตัวนี้1 Bitcoin เอาใหม่ ถ้าลงมาถึงตรงนี้คุณถ้าคุณซื้อคืนตรงนี้นะคุณได้2 Bitcoin ถ้าซื้อคืนตรงนี้ได้4 Bitcoin จำตัวเลขไว้ให้ดี พอมันลงตรงนี้แล้วมันเขียวคุณซื้อคืนซื้อเท่าไหร่รู้ไหมในตลาดอะซื้อ1
ค่ะ
Bitcoin ตามเดิม
ค่ะ
นึกให้ดีสิทำกันอย่างนั้นใช่ไหม แต่เล่นหุ้นนะหุ้นตัวนี้คุณลงทุน100,000 บาท short เอาไว้พอลงมาถึงตรงนี้เหลือ50,000คุณซื้อกลับคืนคุณก็ซื้อ100,000 บาทตามเดิม เพราะคุณคิดเป็นบาทไง ถ้าลงมาถึงตรงนี้คุณต้องซื้อ double สิ ใช่ไหมฝึกตรงนี้ดีกว่านะครับฝึกตรงนี้ดีกว่าถ้ามันลงจาก1 Bitcoin มาถึงตรงนี้แล้วมันขึ้นแล้วคุณซื้อใหม่2 Bitcoin เนี่ยคุณมีทางรวย แต่ถ้า 1 Bitcoin ตรงนี้ลงตรงนี้ซื้อใหม่ก็1ลงตรงนี้อีกก็1แล้วเมื่อไหร่จะรวยอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเอาใหม่ดีกว่า เราลองเลิกคิดว่ามันกี่ดอลลาร์ช่างมัน
ค่ะ
คิดว่ามันกี่ Bitcoin หรือกี่ทรอยออนซ์เนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาลงมาปั๊บเนี่ย
อืม
จำนวน position size ตรงนี้ต้องไม่เท่ากับตรงนี้
อืม
เคยคิดกันบ้างไหมเรื่องพวกนี้ อย่างเทรดหุ้นเห็นไหมเทรดตัวละหมื่นตัวละหมื่นสมมุตินะมันก็หมื่นอย่างนั้นอ่ะ
ค่ะ
ขึ้นไปสูงลิบเลยก็ยังหมื่นลงมาต่ำต้อยเลยก็ยังหมื่นมันอะไรกันเนี่ย
ค่ะ
อะไรกันเนี่ยผิดพลาดหมดเลยเพราะฉะนั้นเอาเรื่องนี้ดีกว่า ส่วนที่ว่า 4-year cycle จะเป็นยังไงช่างมันเถอะเพราะสมมุติมันมีจริงนะฮะถ้าคุณซื้อตรงส่วนล่างของ cycle แล้วขึ้นนะคุณซื้อกี่ Bitcoin ตรงนั้นสำคัญกว่า
อืม
สำคัญกว่ามากเลยนะ ฮะ
ค่ะคุณลุง
เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับไอ้เรื่องพวกนี้เลยมันก็ speculate กันไปว่ามีหรือไม่มีเท่านั้นนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้ามีล่ะคุณซื้อกี่ Bitcoin ถ้าไม่มีล่ะคุณทำอะไรอย่างนั้นดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะ encourage พวกเราว่าให้เลิกคิด ความมั่งคั่งของเราเนี่ย เป็นเงินบาทเป็นเงินดอลลาร์นะฮะขอให้หน่วยเนี่ย ของ การเงินของเราเนี่ยเป็น sat ก็ได้ซาโตชิของ Bitcoin หรือเป็น Troy ounce ของทองคำก็ได้หรือของเงินก็ได้ นะ เงินนี่ทำท่าจะมาใหญ่นะทำเล่นไปเนี่ยคอยดูไปเถอะ
ค่ะ
นะ มัน Wizard of Oz อะไอ้ Goodbye Yellow Brick Road อะที่เอลตันจอห์นมาร้องอะนะฮะก็จะเลิกเดินไปในทางของ
ค่ะ
Gold Standard นะ เราจะเข้ามาสู่ไอ้ Silver Standard โอ้อันนี้โลกระเบิดเถิดเทิงเลยนะแต่เรายังไปไม่ถึงเอาแค่นี้ว่าทำตามระเบียบให้ได้ แต่ว่าดูภาพรวมเนี่ย เข้าใจว่าจะย้ำฐานแถวนี้ มากกว่าแถวประมาณ 80,000 นะครับเวลาขึ้น นะฮะพิจารณาให้ดีว่าจะซื้อเท่าไหร่ สมมุติคุณซื้อทีละ$100,000นะคุณขายตรงนี้ไป$100,000แล้วซื้ออีกแสน
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้คุณซื้อตรงนี้ต้อง double เพราะเงินที่ขายเนี่ยมันเอามาซื้อได้ double ลองพิจารณาดูนะฮะเรื่อง
ค่ะ
position size เนี่ยสำคัญมาก
อืม ค่ะ
เหมือนบางคนมี10 position เนี่ย
ค่ะ
กำไรสัก8 position เก่งมากเลย position ละหมื่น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 
ค่ะ
อีก2 position ขาดทุนเป็น
ค่ะ
position ละล้านอย่างเงี้ย ใช้ไม่ได้ นะฮะ
อืม
position sizing เนี่ยสำคัญกว่าไอ้เรื่องที่เราดูกันเยอะแยะเลย
ค่ะ
แต่ที่ดูกันเนี่ยมันง่ายคือว่ามันมักจะไปถึงเป้าหมายคือ
ค่ะ
80,000 และย้ำสร้างฐานแล้วก็ขึ้นเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
ข้อสำคัญเมื่อขึ้นเนี่ยซื้อเท่าไหร่ ขึ้นกับว่าตอนที่คุณขายตรงนี้เนี่ยคุณขายได้เท่าไหร่ แล้วเงินจำนวนที่ขายได้มาซื้อ
อืม ค่ะ
นะฮะมันจะได้จำนวน Bitcoin มากขึ้นตรงนี้ ลองพยายามทำความเข้าใจดู
มีนักลงทุนขอให้คุณลุงช่วย ดูกราฟของ Ethereum ด้วยค่ะคุณลุง
ดูไปทำไมดู Bitcoin ตัวเดียวก็พอฮะ
ค่ะ
ดูไปทำไม Ethereum มันก็มันไม่ได้มีคุณภาพของ Bitcoin เนี่ย เชื่อ Bitcoin มันเป็นตัวเดียวที่เป็นของจริง คือมันไม่มีตัวกลางจริงๆแล้วไม่มีอะไรซุกซ่อนจริงๆเปิดเผยโปร่งใสจริงๆมีอยู่ตัวเดียว แต่ถ้าจะดูก็ได้ก็ดูไปมันก็วิ่งไปพร้อมกับ Bitcoin เนี่ยแหละครับ ETH นะแล้วเอา ETH Ethereum เนี่ยหน่วยเป็นอะไรล่ะ จะให้ดูเอาหน่วยเป็นอะไร เงินบาท
หน่วยเป็น ดอลลาร์ไหมคะคุณลุงขา
เงิน ดอลลาร์อีกแล้วเห็นไหมโลกมันหนีพ้นดอลลาร์มันถึงได้เจ๊งกันหมดนะดอลลาร์อีกแล้วเห็นไหมว่า
<chuckles>
หน่วยอื่นไม่รู้จักกันเลยนะ เอาหน่วยเป็นซาโตชิไหมเป็นหน่วยเป็น Bitcoin ไหมอะไรพวกนี้เอาสมมติเอาดูดอลลาร์อ่ะ USD นะ เนี่ยกราฟมันก็ออกเป็นอย่างเงี้ยนะดูภาพรวมซิ นี่ภาพรวม นะครับมันฐานอยู่เนี่ย แล้วขึ้นมา high อันนี้ทีแล้วก็หลังขึ้นทำ high ใหม่อีกทีไม่ไหวแล้วลง นะนี่ฐานภาพรวม เราจะดูให้ละเอียดขึ้นอีกหน่อยก็ดู weekly chart เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ตอนที่มัน1 2เล็กๆเนี่ย นะฮะขยายดูนะฮะดูนะเนี่ย เล็กๆเนี่ยพอมันขึ้นไปถึง1ปั๊บเรารู้แล้ว target ไปอยู่ตรงนี้ 78.6 88.7 94.2 มันก็ลงมาจริงๆทะลุลงมาที่ 94.2 ได้ซ้ำอันนี้แค่ 88.7 นะลงมาก็แปลว่าอันนี้เป็น 1 2 ที่แท้จริง เห็นไหมไม่ทำ new low เมื่อรู้ว่าเป็น 1 2 ที่แท้จริงพอเขียวปั๊บก็ซื้อ เขียวมันเขียวที่ประมาณ200นะฮะดูสเกลนี้ไปก่อนนะเขียวประมาณ200 stop loss ที่ low นี่นะมันยังไม่โดน stop เนี่ยนะเขียวประมาณ200จาก200มันขึ้นไปเป็น 4,000 5,000 เนี่ยเห็นไหม สะใจไหม สะใจไหมคราวนี้การดูที่พวกนี้นะพอเขียวปั๊บเนี่ยมัน weekly chart นะฮะเขียวอันนี้ปั๊บเนี่ยเรา stop loss ที่ previous low ตรงนี้ คือในหลักการคือว่า stop ที่แดงถ้ามีกำไร ถ้าไม่มีกำไรไม่ stop stop ที่ previous low ตรงนี้ นะแล้วขึ้นไปเนี่ย พอแดงอันนี้เนี่ยมีกำไรแล้วก็ยอม stop หลังจากกำไรไปแล้วไม่รู้กี่พันเปอร์เซ็นต์ Ethereum เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยแล้วมันก็ลงอีกพอมันลงอันนี้นะเราก็จับ high อันนี้ขึ้นไปตรงนี้ เราก็รู้แล้วมันจะลงมาตรงนี้จะ 8.6 88.7 อาจจะลงมา 94.2 ได้ซ้ำแต่ตรงนี้มาแน่ เมื่อมันมานะแต่มันยังไม่ถึงนี่แหละเกิดไปเหตุ แปลว่ามีอะไรอะไรซ่อนลับๆอยู่ข้างในซึ่งไว้ใจไม่ได้เลย แปลว่าอะไรแปลว่าตรงนี้ไม่ใช่1แล้วลง2เป็น1แล้วลงเป็น A นะแล้วขึ้น B แล้วลง C อีกทีหนึ่งต่ำกว่านี้เข้ามาอยู่ในเขตนี้ นะแล้วก็ดูสิมันตรงนี้มันจะ unpredictable หมดเลยเนี่ย เห็นไหม ลงมา C จะเข้านี่ปรากฏไม่ลงนะขึ้นไปนี่ใหม่ ถ้าอันนี้ทำ new high ถ้าทำ new high นะตอนนี้ทำแล้วนะแปลว่าอะไรแปลว่า1แล้วลงมาเป็น A แล้วขึ้นเป็น strong B ซึ่งไม่ใช่มันใหญ่เกินไป เพราะฉะนั้นก็แปลว่าอันนี้1 2โดยที่แตะแค่ 78.6 แบบมันลงไม่สุดเห็นไหมแสดงว่ามีอะไรหนุนอยู่ข้างหลัง มี เจ้าของผู้ออกหรืออะไรสักอย่างมันไม่สมบูรณ์นะแต่ก็ไม่เป็นไรเขียวแดงนี่ยังไปได้ต่อ ไปเรื่อยเราก็ทำตามเขียวแดงไปเรื่อยจนหาเวฟไม่เจอแล้วก็มาเจออันนี้แล้วมันลงมา มัน bearish อันนี้ เราก็ดูตอนปัจจุบันเนี่ยมัน bearish ถึงไหนดู เนี่ยปัจจุบันเห็นไหมปัจจุบันเนี่ยเราถ้าเรา โง่ที่สุดนะ เราก็ซื้อมาเขียวเนี่ย เพราะโง่อ่ะไม่รู้เรื่องอ่ะพอเขียวก็ซื้อ ออกตรงแดงนี้โอ้โหเสียดายได้กำไรน้อยไปหน่อยแต่เข้าใหม่ <laughs> นะแล้วก็ไปออกตรงนี้กำไรมโหฬาร ตรงนี้ถ้าไม่มีความรู้เลยก็โดนเขาหลอกซื้อแล้วขายทันทีขาดทุนไม่มากเห็นนะแล้วตรงนี้ก็ short มาตลอด เห็นไหมว่ามันสบายใจตามระบบ ตอนนี้Ethereum มันลงมามากๆเราเป็นผู้เดียวที่ไม่เดือดร้อน ลงอีกก็ไม่เดือดร้อน นะฮะ ขึ้นอีกก็ถ้ามันเขียวเราก็ take profit ของ short อันนี้ซะ นะครับเพราะฉะนั้น Ethereum ตอนนี้ รู้ว่าอยู่ในขาลง นะเราจะลงมาถึงเท่าไหร่เพราะไม่รู้อะไรเลยเห็น low ตรงนี้ นะเราก็เอา low อันนี้เป็นมาตรฐาน เท่าที่มันมีใช้เท่าที่มันมี นะ เราก็รู้ว่ามันจะต้องลงมาตรงนี้ 78.6 88.7 94.2 ประมาณนี้ นี่คือเป้าหมาย Ethereum ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2,800 3,000 ประมาณเนี้ยเป้าหมายอยู่ที่ 2,000 ถ้วนครับหรือ 1,800 ครับ หวังว่าพวกเราจะไม่ช้อนซื้อนะครับ รอให้มันเขียวแล้วค่อยซื้อไม่ใช่ช้อนซื้อ โอเคไหมครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ